ถ้าเห็นผู้หญิงเดินมาจะมองตรงไหนเป็นที่แรกครับ คิดนะคิดนะปุ๊บปุ๊บมองตาก็รู้ใจนะ
เอาแบบลึกๆเลยนะเพื่อน
เอาแบบสันดานอะ
เอาแบบสันดานเลยนะ
กูว่าถ้าสันดานเราตอบตรงกัน เชื่อดิ
5 4 3 2 1
มองหน้า
อะ
นม
นมก้น
โอ้ย
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี ดูปรัชญาคำคม ดูเป็นบ้างหรือเปล่า
เนี่ยนะมองหน้าไอ้สัตว์
ต้องมองหน้าก่อน
เดี๋ยว
เจ๊ไอ้สัตว์
มันต้องมองหน้าก่อนแล้วค่อยเซ็นเซอร์ไปส่วนอื่นไง
ผู้หญิงเดินมาแม่งมองตูด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็คือสัดส่วนที่กูชอบ
เชฟสัดส่วนที่เขาชอบ
ไปทีละคนไปทีละคนอ่ะพวกคุณอ่ะเอาพวกคุณก่อนทำไมมองหน้าอกครับ
เออมันดูดสายตา
มันดึงดูดสายตาแล้วมองไหนต่อมองหน้าอกไปแล้ว
มันหน้า
เฮ้ยมองหน้าเฮ้ยคุณเป็นดูเป็นคนดีจังเลยอ่ะ
ใช่ไม่งั้นไม่ชอบ
ก็แบบต้องเซ็นเซอร์หน้าก่อนแล้วเราค่อยเซ็นเซอร์ส่วนอื่น
โอเค
เออ
คนหล่อเลยอ่ะ
เราค่อยๆคัดไปทีละอย่าง
เราล่ะเรามองก้นแตกต่างนะ
เอาก็
กะแบบ ฟาดในหัวคืออย่างนี้เลย
เฮ้ยต้องมีแบบนั้นด้วยดิเอาไปเอาไป
อ๋อมีแบบ
ขอโทษนะ